เชฟตั้มโซโล่รถ
ขอสั่งนะครับ
ได้
โอ้ยลีลาเราเจ้าเนาะ
<laughs> นี่นะครับ
แสบดากเลย
โอ้ย ว้าวคำนี้แด่เพื่อนๆเลยนะครับ
กุ้งสดสดน้ำปลาแดกแซ่บมากเมืองเจ้า
ฮะติโตโคตรจับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนีผู้ประแดกนะครับรายการอาหารแปลกสไตล์พื้นบ้านที่นำพาเพื่อนๆไปชมไปดูไปกินไปแดกเมนูอาหารแปลกๆแล้วนะครับวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอครับเรียกว่าเมนูอะไรครับเชฟตั้ม
ตำหน่อไม้กุ้งสดครับแต่ว่าเมนูนี้เขาสิบ่ใส่ บักฮง
ใส่อย่างนอก
นี่ครับกุ้งสดไอ้หน่อไม้ครับ
นี่ใช่ไหมว่าโอเค เนี่ยฮะโดยการนำกุ้งสดสไตล์ภาคตะวันออกนะครับมาปรุงกับหน่อไม้อีสานบ้านๆนะครับ
ไปเข้าไปเบิ่งกันว่าที่มันแสบนัวแสบปากทะลุหลากบ่
ผมอย่างไรนะท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่กรรมวิธีการปรุงนะครับผมก็ยกหน้าที่บทบาทนี้ให้เชฟตั้ม
ครับ
นำขบวนต่อเลยฮะ
ครับ
อ่ะเชฟตั้มโซโล่โลด
มาครับบัดนี้เอาสั่งให้นะครับ ลีลาเนาะเจ้าเนาะ มาครับมา
กดจับ
อันดับแรกครับตำมะพริกก่อน พริกดิบครับใส่ลงไปลง พริกแห้งครับ ใส่
พอดีพอดีนี่เต็มครกเลยนะฮะเชฟตั้มจัดให้
ครับถ้าบักพริกก็เต็มครกแล้ว <laughs> เลยมักแสบดากอะใส่หลาย
ๆคนไหนไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย
ๆกระเทียมสัก10 กีบ ใส่ไปเลยครับ โขลกครับที่นี่
โขลกหยาบป่ะโขลกละเอียดป่ะ
โขลกเพราะมันแหลกพอดีครับ
โอ้ยมันได้กินเนาะ มันหอม
อันนี้มาต่ำเลยครับโขลก
ๆกระเด็น
โขลกกระเทียม
ของแท้ต้องกระเด็นนะ เหลือเข้าตานะครับถ้าตำส้มตำเนี่ยต้องเข้าตาถึงจะอร่อย ถึงจะแซ่บมันบอก
แมนครับ บักพริกที่หยาบ แหลกง่ายปะเนาะมึง
นี่เลย โอ้ยแดงจึ้งครึ่งเลย
ตามมาไก่เด้อบักพริกเข้าตาเด้น่ะ เมียพริกหยาบ พริกแห้งมันหยาบตำยากน้ำตาลปี๊บครับ
จะหลายบอ
เนี่ยประมาณครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนถ้าครึ่งช้อนทัพพีนี่ ดูเนี่ยน่าจะ1ช้อนโต๊ะนะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะท่านผู้ชมนะ
มันขึ้นเหนียวเลย
ปาดโลดปาดโลดนี่ โอ้อย่างน้อเนี่ยอย่างน้อ
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงหน่อยหนึ่งนะ
พริกเนาะ
ก็หวานเนาะ
บ่หวานครับ
กำลังนัว
บ่หวาน
กำลังนัวกำลังนัว แล้วก็โขกจังน้อยเนาะ
โขกต่ออันนี้เคียงเอานั่นเคียง
น้อย เดี๋ยวอย่างก็บอกเด้อ เซฟตั้ม เซฟตั้มหำต้นแม่นบ่
บ่ครับบ่แม่นบ่แม่นทำต้น
หำจังเห็นเป็นยังไงหำเจ้าเป็นยังไง
จักบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เฮ็ดอย่างเดียวนะเจ้าเนี่ย
ครับ
บ่ได้เบิ่งหยังเลยเฮ็ดอย่างเดียวแม่นบ่
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ครับ แม่นครับ
แม่นอย่างเดียว
อาบน้ำก็ละรับตาล่าง ยัน
อย่างหยัง
ตื่นของเจ้าของครับ
ต่อไปใส่หยังเซฟ
น้ำตาลมันละลายแล้วแม่นบ่
น้ำตาลใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว
นี่เลยครับ <coughs> น้ำมะขามเปียก
โอ้
ครับเปียกอีหลีเปียกสมเสือ
เปียก สีล้นเลย
เปียกอีหลีครับ
เกือบล้นเลยเนี่ย
เปียกสมเสืออีหลีเปียกจนสิล้น
เปียกจน ใส่บะขามเปียกแค่อย่างครับ
บ่ให้น้ำตำเฮามันแห้งเกินไปให้มีน้ำ
ปุกพริกจังหน่อย
แม่นครับ อีกเอาหน่อยหน่อย หน่อยจะ3 หน่วยครับ
จัดลวดจัดลวด มองมันแซ่บใส่ไปลวด
หลายคนได้นี่ครับ
ต่อไปบักนาว
บ่บีบใส่ไปเลยครับลูกนึงเดี๋ยวไปชิมเบิ่งตอนนั้นว่า มันสมหรือมันบ่สม น้ำปลาแดกครับ
ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้
ตัวนี้ขาดบ่ได้เลย
ครับน้ำปลาแดกยิ่งเขย่ากันนะซื้อมาใหม่ มันต้องเขย่าก่อนเพราะว่ามัน
นั่น
แม่นครับ
เจ้านี่ลีลาหลายเนาะ
<coughs> บ่เขย่าดิ
ลีลาหลายเนาะเจ้านี่
แม่นเพราะว่าตอนปลาแดกเขาเก็บไปแม่นบ่ตอนปลาแดกมันนี่มาขอนอยู่จ้ะ เขาบ่เขย่าเขาได้กินแต่น้ำ
โอ้นี่ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยเขาทำอย่างนี้
บ่ ได้อยู่ได้อยู่ ปลาแดกครับ
นี่ขนมอยู่แล้วนะเป็นปลาร้าปรุงมานะครับสำเร็จเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ บะมี่จุกเด้อ
โอ้
ขวดนี่บะมี่จุกเด้อ
จัมโบ้ จัมโบ้ขนาดเลย
ใส่เข้าไป
ผงนัวครับ
ได้อะไรบ้างเนี่ย
อูมามิก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
เจ้ามักบ่เจ้ามักหลายบ่
มักครึ่งหนึ่ง
มาคืนนึงก็ใส่เท่าไหร่แต่ช่วยหนึ่ง
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล โอ้ย
เอาพอดีพอประมาณ
เดี๋ยวดูหัวยังอยู่ไหมเนี่ย
ครับอยู่
ผมยังอยู่นะโอเค
เอากะ
ผมยังดกอยู่นะ
พอประมาณเนาะกะเอาอันนี้คงมีบ่บอกหรอกเนาะใส่หน่อยใส่หลาย
ครับ ก็คือ
ผมประมาณนี้
ใครที่ชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับก็ส้มตำก็คือ พวกเราก็ใส่นะครับ
ตามยั่วยั่วครับยั่วยั่วมันเข้ากัน ครับหลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงครบแล้วเราก็จะมาชิมกันครับ
ซ้อนบ่
มันจะออกมันนัวสิแซ่บบ่
ซ้อนไป
เพื่อชิมกัน
ของผมก่อนเลยเหรอ
แม่น
โอ้เนี่ยสีนัวมากนะครับ ขาดเปรี้ยวขาดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวใส่เปรี้ยวจังหน่อย
เค็มบ่ ใส่เค็มบ่
ขาดเปรี้ยวจังหน่อย
ใส่เบิดหน่อยนี่เนาะ
ก็เติมมะนาวลงไปอีกครึ่งหน่วยนะฮะ
เบิ่มเลย
หรือครึ่งลูกนั่นเอง
จางบ่
ใส่
ปลาแดก
น้ำปลาปลาแดกจังหน่อย
อย่างละหน่อย
อย่างละหน่อย เติมน้ำปลาไป
นี่ผู้ใดพาเห็นนอนน้ำปลาเปิดแนวนี้ เนาะ หัวเคยเห็นเลยนี่
มันไม่ค่อยถนัดมือนะ
ของนี้มันเข้มข้น
นี่ครับนั่นแบบนี้
มาครับบาทนี่ของแท้ มาเดี๋ยวเทเอา <coughs> เทของงานมานี่ครับ
เดี๋ยวผมจะชิมสักหน่อยนะ
ไปชิมดูแท้เอาเขาบ่
ได้ก็ดีได้อะ
บ่
ได้ไหม
กินเขาข้านี่บ่
โอ้แซ่บเลยนะเนี่ย
โอ้แซ่บคนแล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
อันนี้ครับบัดนี้
ต่อไปใส่อย่างครับ
ขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาใส่ หน่อไม้เด้ <laughs> บ่แม่นหน่อแนวอื่นเด้อเจ้า หน่อไม้บ่แม่นหน่ออย่างอื่นเจ้านี่ คิดคักเด้อเอา
ปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วเชฟนี่ล้ำลึกจริงๆนี่นะว้าวๆหน่อยนะครับ
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มแทนเส้นบะหุ่งนะครับ
ครับ
กำลังดีนะไม่ล้นครกกำลังพอดีนะครับ
ก็ใส่หลายโลนึงหล่นอาอย่าง <laughs> ต่ำบ่ได้อีก
แดกไม่ได้อีก
แดกบ่ได้ หลายคน
โอเค
ใส่หอมเปรกหน่อย
หอมเปรย์หรือผักชีไปเรื่อยนะครับ ภาคอีสานเขาเรียกหอมเปรย์นะ จะเพิ่มความหอมนะครับหอมเปรย์เนี่ยใส่ไปแล้วจะหอม ส้มตำก็จะมีรสชาติที่ มีอรรถรสในการกินมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่เขาตำแล้ว จะว่าสะสมแก้ใจเราเขาก็จะเอาไปลากับกุ้งครับ
คือสิครับเด้อเอฟตั้ม น้ำต้นบ่
แสบบ่ตี
เนี่ย
ทำบ่ต้นครับบ่เคยเห็นตะเกียบ
นี่นะครับ
แสบดากเลย
โอ้ย น้ำลายแตกเลยนะครับเพื่อน
ๆย่าไปไกลตรงปากเจ้าของหลายน้ำลายมันเฮียใส่
โอ้
เปิ้นเฮียใส่บดน้ำลายเจ้า
เป็นตาแสบแห้งเนาะ น้ำลายแตกเลย
อุ้ย ตำหน่อยออกมาก็ได้หลายแล้ว
โอ้
ไปซื้อเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็ให้หน่อยให้คือเลย
นี่นะครับ เมนูว้าวๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ
นี่ครับ
ครับก็เสร็จกันแล้วนะครับสำหรับเมนูแปลกสไตล์พื้นบ้านอีกหนึ่งเมนูนะครับ
ครับ
เมนูอะไรครับเชฟ
ตำหน่อไม้กุ้งสดครับ
ว้าวเดี๋ยวเรามาจวดกันนะครับว่าจะเด็ดอร่อยฟาดเรียบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ เดี๋ยวให้เชฟตั้มลองก่อนเลยฮะ เมนูแปลกนะครับ ตำหน่อไม้กุ้งสด
ครับ
นี่เลยฮะ เชฟตั้ม เป็นยังไงครับแซ่บบ่ นี่ครับผมก็จะเอาผักชีล้อมให้เชฟตั้มไปแก้มเลยนะ เข้ากันบ่
เข้ากันดีครับ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
นัว
ว่าบ่ เริ่มน้ำลายแตกนะฮะ
ซอสเผ็ดขาด
นี่รอต่อคิวอยู่นะน้ำลายแตกนะท่านผู้ชม บอกท่านผู้ชมหน่อยครับบอกเพื่อนๆหน่อยว่ารสชาติเป็นไงบ้างครับเราทำเองด้วยนะ
นัวกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เงาบ่
นัวแซ่บปลาแดก
แบบเข้ากันดีนะ
ครับ
เดี๋ยวผมยังไม่ลองกินนะอันนี้ฟังจากเชฟตั้มเขาอธิบายให้ฟังนะว่ารสชาติที่เขากินเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างนะครับ เนี่ย <coughs> ขอกินหน่อไม้ก่อนแล้วกันนะ เชฟตั้มบอกหน่อไม้นะ ใส่หน่อไม้นะ
ครับ
โอเค
อืม
อิ่มเลย ว้าวๆคำนี้แด่เพื่อนๆเลยนะครับ
น้ำลายแตก
หวานจ่วยๆเลยท่านผู้ชม
ผักอย่างครับผักชีสร้าง
ผักชีล้อม
อ๋อผักชีล้อม
ชีล้อม เขาว่าอะไร
ถ้าบ่ล้อม คนรักเบิด
ต้องรับ
ต้อง
ต้องล้อมไว้
ล้อมไว้
แป๊ม
ครับ สอนกับมีเดียวเนาะ สุดยอดเลย
แซ่บ
โอ้
แซ่บพร้อมแสบดากนะครับ โอ้ยขออนุญาตนะ ฝากหัวไว้จังหน่อย ยั่วๆเลยเพื่อนๆเอ้ยมาเด้อ
สดสด น้ำใส่น้ำจังหน่อย โอ้ กินมะเขือเทศ เป็นงั้นผิวพรรณหน้าเจ้าดีเนาะหน้าใสปิ๊งเลย
ไหนบ่ คุยดีบ่
แมนใสคือไอ้คนมหนึ่งนี่
ก่อนลากันไป มันต้องคำโอะโอะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆแล้วต้องแดกนะครับตามคอนเซ็ปต์รายการเหมือนเดิมเลยนะครับ
ขนาด
อร่อยจนเสร็จด้วยจะบอกให้ผมแซ่บหน่อยเดียวครับเพื่อนๆ
แต่ลองเฮ็ดกินเบิ่งเมนูนี้ครับ
ครับ อ๋อไม่ยากนะครับ ก็หา ของหาวัตถุดิบได้ตามตลาดบ้านๆนะ
วัตถุดิบบ้านๆอ่ะอยู่ แม่นอยู่ในครัว
หาซื้อง่ายอยู่นะ
ขนมปลาแดกชูรส
อยู่ที่ว่าเราจะมา
ครับ
คิดสร้างสรรค์นะเมนูอะไรแปลกๆที่รสชาติที่เราตามหาหรือรสชาติที่เรายังไม่เคยกินนะแต่ว่ามันเข้ากันมากๆนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ
มาเฮ็ด ครับ <coughs> ครับลองตำเบิ่งตำเฮ็ดกินเบิ่ง
ครับก็คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีเมนูแปลกแหวกแนวสไตล์พื้นบ้านให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆได้ดูอีกมากมายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กระทืบไลค์ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ